สลับมาดูเรื่องเศรษฐกิจปากท้องกันบ้างครับสำหรับงานมหาสงกรานต์ที่รัฐบาลจะจัดปีนี้ให้ชุ่มฉ่ำกัน 21 วัน ทางหอการค้าไทยประเมินว่าจะมีเงินสะพัดกว่า 50,000 ล้านบาท นายธนวรรธน์ พลวิชัยประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจและอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประเมินการจัดงานมหาสงกรานต์ระหว่างวันที่ 1 ถึง 21 เมษายนนี้รวม 21 วันจะกระตุ้นการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีก 40,000 ถึง 50,000 ล้านบาทโดยเป็นเม็ดเงินที่มาจากการใช้จ่ายของคนไทย 10,000 ล้านบาทและนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มีประมาณ1ล้านถึง1ล้าน5แสนคนที่จะมาเที่ยวสงกรานต์จะสร้างเงินหมุนเวียนอีก 40,000 กว่าล้านซึ่งหากรวมกับเม็ดเงินสะพัดในช่วงสงกรานต์ปกติเฉลี่ยปีละ 130,000 ถึง 140,000 ล้านบาทจะทำให้มหาสงกรานต์ปีนี้มีเม็ดเงินสะพัดในระบบสูงเกือบ 190,000 ล้านบาทช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ขยายตัวเพิ่มขึ้นครับ